คน เอาเอาเอา เอาเอาเอาคุบเร็วเร็วลูกคุบคุบใส่บ่ตามบังเนาะ
เนี่ย
ก่อน
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เต็มตัวเลย
เบิ่งพุ่นหลายบ่หลายบ่เอาพุ่นอ่ะ จะใส่พวกเสือเอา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 บ่ทันกันเจ้า เอา เอา เอาพี่น้องไปสรุปผลงานอยู่ที่บ้านเด้อจ้ะคนน่ะเพราะแม่ติดเป็นหมื่นว่าเท่าเนี่ย หลายเลยเนาะ
หลายโล
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
เอาสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ พามาเก็บไอ้แมงพลัดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปพอ เบิ่งจ้าพี่น้อง มา พูดอ่ะวัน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 คน เอาเอาเอา เอาเอาเอาคุบเร็วเร็วลูกคุบคุบเอา เอาคุบ เอาคุบ นั่นนั่นนั่นมานี่เลย เก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บเลยลูกสองมือเนี่ยเนี่ยสวยๆจ้ะเอาไปเอาไปใส่ใส่เนาะหน่อยเก็บเอา เบิ่งจ้ะพี่น้องเอาแม่น้องโอ้ยน้องเชียวเอาแม่เก็บเลยลูกเก็บเลยบ่ทันเพิ่นบ่าวต้อมเอาเอาโอ้ยฟ้าวหลายคนโพด เอาเอา
กระสอบ
เอา เอาเอาเอาคุณนะปาดปาดเอาเอาคุบเอาละหลายคน เอา เบิ่งจ้ะพี่น้องปาดเถอะ เบิ่ง เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
ยังเซิงกันอยู่
เอาไปไป เอาเข้าไป เอาสาวสาวพี่น้องเอาไปลงเอา เอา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  โอ้ยอยากเก็บแบบมันๆเลยจ้ะพี่น้อง ป้า มวนๆหลายๆคนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาเอาเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายขออนุญาตมาเก็บก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย คนเป็นตะกล้องสิได้กินอยู่บ่เนาะ ได้จ้าได้ไรบ่ อืม ไป เย้าเอาเอา เอา โอ้เต็มแล้วบัดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้หลายอยู่นี่นี่ มองบ่เห็นจ้ะพี่น้องกลางคืนเนี่ย ถ่ายบ่ทันหลายคนพวก คุบกันจนถ่ายบ่ทัน
ขาดหมดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ใส่ครับ หอมใส่ผ้าย่านมันหนีบ่ทัน
ว่าแม่นอย่างอันนั้นก็มีแต่ขยะแทนเนี่ย
เอ้ามันหลายเนาะเก็บบ่ทัน
โอ้ ย
มันย่านมันบินหนีจ้ะ
บ่ เอาไป เอา เด็กต่อจ้า
ได้ตัวเดียว
ลักษณะเขี่ยอย่างเดียวโอ้ยนี่นะนี่นะมันออกหมดเลยนี่เอา
ใส่เบิกเอากันอยู่ไหนออกจังหวะ
อ่ะ เอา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  ไฟขึ้นบอลป๊าดเอาเอาเอา พี่น้องพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะจ๊ะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณคุณเอาไปมันมันเอาเอานี่ มือกล้องกันสิ โอ้ย เอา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  จับพร้อม นี่จับพี่น้อง โอ้ยแม่อืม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 เต็มกำมือแล้วตากล้องก็ได้ เอาญาติกันญาติกันนี่แหละนี่แหละโตญาติกันหมู่เลย เอาเอา เอา ยายไปแย่งกับเขาได้ไหมยาย เอาเอา ป๊าดจะเป็นม้วนแต่แท้พี่น้อง คนถ่ายคลิปนั้นได้บ่หลายเด้อจ้ะนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาเข้าไป เอา พูดอะ หลายบ่ ใส่แบบตามบอกเนาะ ก่อน
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เต็มตัวเลย
เบิ่งพุ่นหลายบ่หลายบ่เอาพุ่นอะ จะใส่พวกเสืออันนั้นข้างหลังข้างหลัง
เอามาดิ
เอาขึ้นบอลขึ้นบอลป๊าดพี่น้องเต็มหน้าเต็มตาเอาเอาเอาสาวพี่น้องสาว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 เอา โอ้ยโทษนะจ๊ะพี่น้องจ้าพอเห็นก็ได้ขอโทษขออภัยอย่ามัวนี่นี่มานี่นี่มานี่เจ้าเจ้ามาดิมา ไอ้มาหน่อยมือนี่นี่น้องเชี่ยวน้องเชี่ยวเอา เร็ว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 เอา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 บ่ทันกันเจ้า เอา เอา อันนี้เอาเก็บลง บ่มีตอนนี้
แดงเอ้ย
เอาเอา เอา อุ้ยอุ้ยตามพอตากล้องแล้วบัดนี้ ตามพอตากล้องแล้วบัดนี้เอาเอามามา เบิ่งพี่น้อง เอาตามพอตากล้องแล้วเอาจับน้ำแขน จับแขนโอ้นี่ จับพี่น้อง นัดเอาเร็วๆเก็บเก็บนัดนี่นี่ตัวนี้นัดนี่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  อย่าแย่งจ้าจ้าอย่าแย่งจ้าอย่าแย่ง เอาเอา เอาเอาเอาตามพี่น้องโอ้ยหลายจะแท้เอาเอาเนี่ยบ่ถ่ายเอาถ่ายมุมกว้างกัน เอาพูดนะ เอาเอา เอาเอาเอานัดนัด จนคานหนังนี่ก็ได้เอานั่นนั่นนั่นลูกนั่นน่ะ ตายเหรอ อย่าแย่งนะอย่าแย่งตากล้องนะเห็นไหมกี่ตัว
นี่เนี่ย
เอาสาวกันอยู่เนี่ยเอา เอา นี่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 ถอยถอยถอยจึ๊บโอ้ยตายแล้ว โอ้ยวนวนกุ๊บพี่น้อง
ถอยถอยมา
โอ้ย พี่เทศตายแล้ว เก็บไปยายเอาได้ไหมเก็บเก็บเอา เอาเก็บ เอา เอา บังนกขุดขุด โอ้ยม่วนกุ๊บเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้ออย่าเก็บแถวภูเก็ตเด้อจ้าพี่น้องใกล้ๆภูเก็ตเลย ลึกและแมงกันเลย บอกว่าอย่าแย่งนะ เอาไปไหนแล้ว นี่เอาพุบพุบข้างหลัง ใส่บ่ต้อมบังรุ่นเจ้าค่ะ พอดี
คิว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 
ถ่ายบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยหลายคน โอ้ยไม่เอาไม่ไม่ทับหัวได้
คิว
อันน้องคิ้วนี่ลูกอ่ะ เอาเอา หุบปากมันไว้ลูกหุบปากไว้หุบปากกระสอบไว้ อ่า ดิโอ้ได้หลายขนาดเลยผมแม่นจิ้นสองสามร้อยตัวแล้วบ่นี่กว่าไหมอ่ะ
พี่
เบิ่งเนาะ นั่นป๊าดได้หลายขนาดเลยมันนี่ ไปไปเก็บต่อลูก
เฮ้ยตะขาบตะขาบตะขาบตรงนี้
โอ้ แต่ละคนได้เกือบครึ่งสอบจ้ะพี่น้องพุ่นนะ ป๊าดไปไปหาต่อ หลังจากกันญาติกันเมื่อกี้พี่น้องสลมน กันหลายๆแต่ละคนก็ได้พออยู่พอกิน แต่ละคนได้เกือบมันเป็นครึ่งสอบครึ่งสอบพอเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เลิกแล้ว หาแมงมันนี่กระมานคือเก่าเดี๋ยว ไปสรุปผลงานอยู่ที่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเห็นหุ่งจักหน่อยเนี่ยเนาะ แห้งครึ่งกระสอบพอนะ ลึกแล้ว เอาขึ้นกัน เอาพี่น้องไปสรุปผลงานอยู่ที่บ้านเด้อจ้ะคนนะ ได้หลายขนาดแต่ละคนได้หลายก่อนทุกๆครั้งเนาะบ่าวต้อมเนาะไปไปสรุปผลงานอยู่ที่บ้านจ้ะพี่น้อง กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่าวต้อม
จ้า
เมื่อคืนนี้ปิดคลิปบ่ได้จ้ะมองบ่เห็นเนาะ
มันมืด
ขนาดถ่ายก็ยังเบิ่ง
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะ
จ้ะคุณนะได้ตั้งหลายเด้อจ้ะพี่น้องคุณนะ คุณนะตัวนี้ติ๊กครึ่งกระสอบคนตัวนี้
คนก็หลายพี่น้อง
คนก็หลายหลายมันยี่สิบกว่าคนพอจ้ะพี่น้องจ้ะ เออ อืม <laughs> มันนี้ขยะอย่างหลายเนาะเท่าเนาะ
ขยะหลาย
สาว
โอ้โหนึกว่าหมดแล้ว
ยังได้แถวไอเทไหม ไอ้เจ้าพี่น้องกระสอบที่สอง ว้า <laughs> สาวเนาะเถ่าเนาะใบไม้หลายหลายเนาะครบเด้อสั่นโอ้ยม่วนม่วนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
ต้องกอบเอา ไม่กอบเอาไม่ได้คนหลายพี่น้อง
ม่วน ตั้งแต่ไปหาแมงพลัดมาคนที่เถ่า คนคนคน อืมแมงแมงพลัดจ้ะพี่น้อง อ่ะ นี่จ้ะพี่น้อง หลายหลายเบิ่งเอาได้อจ้ะเนี่ย อ่างหลายอีหลีเมื่อคืนนะถ่ายก็ฮอดบ่ทันเนาะคนก็หลายอีก
จ้า
เก็บจนม่วนเมื่อคืนนี่ห่างโพดแล้ว
หล่นสภาพเลยพี่น้อง
เบิ่งความงาม
ออกไปเมื่อไหร่หรอ
หืม
บินไหม
บินเลยสองสามตัว
พอพั
พอแล้วได้อจ้าพี่น้อง
จ้างบักคิวหรือว่าเอา
นาน
จ้างเอาร่องร้อยนึง
จ้างบคิวกับบุวิดข่อยคือเก่านี่
เอาเอาซาซา
โอ้
แบบลายอีหลีได้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ตั้งแต่หามานี่มีรอบนี้ลายสุดๆเลยพุ่นนะเขาไม่ติดเป็นหมื่นว่าเท่าเนี่ย ลายอีหลีเนาะ
หลายโลอยู่ได้นี่
อืม
จะนำตั้ง
ลายคักกว่า
นี่
สามร้อย
ไว้ทำไม อืมจะอยู่ที่ไหน
ไปเฮ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ เบิ่งเลย
เย็นเลย โอ้เย็นเลย โอ้